ลูกน้อยแจวเนี่ยฟักไข่มาปุ๊บเดินได้เลยนะครับ ช่วงไหนก็พ่อก็จะคอยดูแลครับ สอนหากินนะฮะ ถ้าเขาคิดว่าศัตรูมาใกล้ๆสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือรีบหาวัสดุเศษพืชน้ำทั้งหลายเนี่ยมาปิดกลบมาเลยนะครับแบบแอบแอบแอบไม่ให้ใครเห็นนะฮะเหมือนกับผ้าห่มมาคลุมไว้นะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็ดำน้ำหายไป เหมือนผมกำลังบินโดรนแล้วก็เข้าไปในป่านะฮะก็คือเราบินอยู่เหนือด้านบนเรือนยอดครับแล้วค่อยๆลงต่ำลงไปเรื่อยๆ
อ่านป่ากับหมอหม่อง ซีซั่นสอง
บรรยากาศตอนเช้านี้สดชื่นจริงๆครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับแล้วก็รอบๆตัวนี้เต็มไปด้วยชีวิตมากมายนะครับเต็มไปด้วยธรรมชาติที่ที่สดชื่นมากๆปัจจัยหลักครับที่ทำให้บริเวณนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมากมายนะครับอยู่กันอย่างแฮปปี้เนี่ยนะครับก็คือก็คือน้ำเนี่ยแหละครับ จริงว่าไปโลกเราทั้งโลกเนี่ยก็เป็นดาวเคราะห์แห่งน้ำครับดาวเคราะห์สีน้ำเงินนะฮะ น้ำส่วนใหญ่ที่อยู่ในโลกเราก็คือเป็นน้ำที่อยู่ในมหาสมุทรครับเป็นน้ำเค็มนะฮะมีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เป็นน้ำจืดครับ แต่ใน สามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย ก็มีเพียงแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน สามเปอร์เซ็นต์ นั้นนะฮะที่ เป็นน้ำจืดที่ คนนะฮะหรือสัตว์ต่างๆเอามาใช้ได้เพราะที่เหลือก็เป็นน้ำใต้ดินน้ำที่อยู่บน ขั้วโลกนะครับหรืออยู่ใน ธารน้ำแข็งต่างๆซึ่งก็ไม่สามารถที่จะมาใช้บริโภคใช้ดื่มได้เป็นทรัพยากรที่เรียกว่าหายากมากนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นระบบนิเวศที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยนะครับจึงเป็นนิเวศซึ่งเหลืออยู่น้อยมากนะครับอยู่ในโลกแห่งนี้แต่ว่ามันเต็มไปด้วยชีวิตเลย ผู้คนรู้จักระบบนิเวศบกดีครับเพราะเราเป็นสัตว์บกนะครับ หรือแม้แต่นิเวศทะเลครับคนก็เข้าไปสำรวจกันพอสมควรนะฮะศึกษาการมีสื่อต่างๆออกมามากมายแต่ ดูเหมือนว่าระบบนิเวศที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยแหละครับกลับเป็นที่ที่คนรู้จักกันอย่างผิวเผินครับแล้วมันเป็นระบบนิเวศที่ กำลังถูกคุกคามมากที่สุดเลยหลายคนก็ยังมองว่ามันเป็นที่ที่รกๆนะครับมีกกมีกอกกกอหญ้านะครับแล้วก็ดูแล้ว ดูรกๆดูไม่น่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้บางคนเลยมองนะครับพื้นที่ชุ่มน้ำที่เรียกว่า wetland นะฮะ wetland นะฮะว่าเป็น wasteland ก็คือเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับโดยหารู้ไม่ว่านี่มันคือดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเลยทีเดียว ที่นี่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากครับ วันนี้หน้าที่ของผมครับคืออยากจะพาพวกเรามาทำความรู้จัก พื้นที่แห่งนี้ให้มากขึ้นแล้วก็หวังอย่างยิ่งครับว่าจะต้อง ทำให้พวกเราเนี่ยหลงรักพื้นที่ชุ่มน้ำ เหมือนกับที่ผมหลงรักให้ได้ครับ ภายในพื้นที่ชุ่มน้ำเองเนี่ยนะครับจริงๆมันก็มีการแบ่งโซนนะครับที่จะใช้ชีวิตที่แตกต่างกันครับยกตัวอย่างอย่างพืชแล้วกันนะครับ จริงๆพืชก็จะมีพืชที่จมน้ำอยู่นะครับอาศัยอยู่ใต้น้ำเลยนะครับตลอดชีวิตอย่างเช่นพวกสาหร่ายนะครับ โดยอาศัยแสงแดดที่พอจะสาดส่องลงไปถึงนะครับก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ บางชนิดครับก็จะเป็นพืชลอยน้ำครับเราจะเห็นจอกนะครับแหนต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลอยนะฮะล่องลอยไปเรื่อยๆแล้วแต่กระแสน้ำหรือกระแสลมจะพัดพาไปนะฮะ ก็จะมีบางพวกที่ก็ไม่อยากจะย้ายที่อะไรไปในมากตรงนี้อยู่ดีแล้วนะครับก็อยากจะทอดสมอนะครับอยู่ก็ที่เราเห็นนะครับบัวสายนะครับเป็นต้นพวกนี้ก็จะเราเห็นอยู่อย่างนี้จริงๆเขามี สายทอดสมอนะครับรากอยู่กับอยู่อยู่กับดินนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็จะมีพืชชายน้ำหลายอย่างทางนี้เราจะเห็นจะมีพวก กกอ้อนะครับหรือว่าผักบุ้งต่างๆนี่ก็อาจจะ เชื่อมต่อระหว่างบกกับดินนะฮะนี่ก็เป็นพืช ที่ที่เรียกว่าเป็นพืชชายน้ำนั่นเอง ความหลากหลายหรือความแตกต่างของลักษณะพืชเหล่านี้นะครับก็มีต้องมีการปรับตัวที่เฉพาะของแต่ละอย่างแล้วก็เอื้อทำให้เกิดโอกาสในการดำรงชีวิตของสัตว์ต่างๆที่เข้ามาใช้ในพื้นที่อีกมากด้วยครับสวยๆงามๆหน่อยครับก็คงเป็นพวกนกครับซึ่ง พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยเรียกว่าเป็นสวรรค์ของของนกหลายชนิดเลยนะฮะนกน้ำมีอยู่มากมายเลยบางชนิดก็เรียกที่นี่เป็นบ้านถาวรบางชนิดก็จะอพยพมานะครับมาใช้พื้นที่นี้ในช่วงฤดูหนาวนะครับอย่างเช่นพวกเป็ดจำนวนอาจจะเป็นหลายร้อยหลายพันหรืออาจจะถึงหลายๆหมื่นตัวได้เลยนะครับแล้วก็แน่นอนฮะที่เราได้ยินเสียงวอกแวกวอกแวกอยู่เนี่ยนะฮะ คือ เสียงเนี่ยเสียงดังมากเลยปกติมานี่ผมมาไม่ค่อยได้ยินนะฮะนี่เรามาถูกฤดูกาลร้องกันระงมเลยนี่คือนกอีแจวครับ นกอีแจวจริงๆไม่ใช่เป็ดที่จะไปลอยน้ำเขาก็ว่ายน้ำได้นะครับแต่ทำไมเขาไปอยู่กลางบึงอย่างนั้นได้เดี๋ยวเราไปไขความลับกันครับ ที่เราเห็นนะครับนกที่เข้ามากกเนี่ยคือตัวผู้ครับเข้ามากกไข่ หน้าที่ของการกกไข่นะครับเลี้ยงลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นของตัวพ่อนกหมดเลยส่วนตัวเมียเนี่ยก็ตามชื่อเลยครับอีแจวครับ แจวไปหาจับคู่ใหม่ครับ <laughs> หาสามีใหม่แต่งงานแต่งการอย่างรวดเร็วนะครับวางไข่เสร็จ ไปอีกครับแจวอีกในฤดูกาลหนึ่งนะครับในการผสมพันธุ์ในฤดูกาลหนึ่งเนี่ย อีแจวนะครับอาจจะวางไข่นะฮะมีคู่แล้วก็วางไข่ได้เป็นสิบครั้งเลย ก็ว่าประมาณเกือบทุกสองอาทิตย์นะครับทุกสองอาทิตย์วางไข่เอาละนะครับพอเอ่อไม่รู้ <laughs> ถ้าเป็นคนก็บอกมดลูกยังไม่ทันเข้าอู่ <laughs> แบบนั้นแต่มันไม่มีมดลูกนะฮะมันเป็นนกก็ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ลงไข่อย่างเงี้ยครับ เพราะถ้าเอามาตรฐานคนไปจับเนี่ยก็บอกโอ้โหหญิงแพทย์สยาเนี่ยแบบมากผัวนะฮะต่างๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นกลยุทธ์ของการ ถ่ายทอดเผ่าพันธุ์ของมันที่วิเศษมากครับเพราะว่าตัวเมียไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับเรื่องของการดูแลเด็กๆนะครับไม่ต้องกกไม่ต้องดูแลลูกนะครับหน้าที่คือตัวผู้ไปและตัวเองก็คอยหน้าที่เป็นตัววางไข่ไปเพราะฉะนั้น อัตราของการขยายพันธุ์ก็ทำได้มากกว่านะครับที่จะมาคอยเป็นคนดูแลเลี้ยงลูกเราก็อย่าไปมองว่าแหมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับอันนั้นเป็นเป็นความคิดของมนุษย์ไปไปไป ไปเปรียบเทียบกับเขานะครับ นกอีแจวเนี่ยนะครับมันเป็นนกน้ำซึ่งเรียกว่ามีลักษณะ ยูนิคคือหมายความว่าไม่เหมือนใครเลยนะครับเห็นปุ๊บเนี่ยต้องจำได้เลยครับเพราะว่า เขามีคอที่ยาวระหงเลยนะครับแล้วก็โอ้โห หางนี่ยาวโค้งยาวเลยนะครับลำตัวสีน้ำตาลครับแต่ว่าใบหน้าเนี่ยสีขาวจั๊วเลยนะครับเหมือนผัดแป้งเลยแล้วก็หลังหลังคอเนี่ยที่ข้างหลังเนี่ยจะสีเหลืองสดเลยนะครับ ลักษณะของหางที่ยาวแบบนี้ครับจึงมีชื่อวิทยาศาสตร์นะครับว่า Hydrophasianus ซึ่งแปลว่าน้ำ ไฮโดรน้ำนะฮะ Phasianus ก็หมายถึง pheasant ก็คือไก่ฟ้านั่นเองมันคือไก่ฟ้าน้ำหรือคนไทยเราก็เรียกเขาว่าราชินีนกน้ำนั่นเองเพราะมันความงดงามของมันท่าของมันที่มันเดินอยู่บนใบบัวนะฮะ เยื้องย่างเนี่ยโอ้โหมันดูมีสง่าราศีนะฮะ บริเวณนี้ผมเห็นนกอีแจว เยอะมากๆเลยครับ มันก็แบ่งพื้นที่กันใคร ใครได้ว่าก้าวก่ายพื้นที่กันก็มีการตบตีกันนะครับเห็นตีกันขึ้นไปกลางอากาศเลยนะแบบมันมากเลย รังนี้ก็กำลังกกอยู่ครับคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ ก็คงจะลูกจะออกมานะครับ แต่ลูกนกอีแจวครับแน่นอนเนื่องจากเขา อยู่ในที่แบบนี้นะครับเขาจะมา ออกมาแล้วก็แบบจะมีเหมือนนกกางเขนนกบลอยแบบช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้รอแม่พ่อแม่มาป้อนเนี่ยไม่เสร็จแน่นะครับเพราะว่ามันอยู่ในที่โล่งนะฮะเพราะนั้น ลูกนกแจวเนี่ยฟักไข่มาปุ๊บ <laughs> เดินได้เลยเดินได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็พ่อก็จะคอยดูแลครับ สอนหากินนะฮะกบเขียดเล็กๆนะครับแมลงน้ำต่างๆนะครับหาอาหารพาไปก็อยู่ด้วยกันสักสักช่วงหนึ่งครับประมาณสักเดือนประมาณสักเดือนเดือนครึ่งอะไรเงี้ยครับก็ ลูกนกแจวก็ สามารถจะปีกกล้าขาแข็ง อยู่ด้วยตัวเองได้แล้วเป็นนกซึ่งมี มีสัญชาตญาณนะครับในการต่อสู้เพื่อดำรงชีวิตที่น่าชื่นชมมานะครับ นี่คือผมมาเฝ้านะครับดูพฤติกรรมของนกน้ำอีกชนิดหนึ่งครับมันชื่อเจ้าเป็ดผีฮะ เป็ดผีนี่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็ดแล้วก็ไม่ใช่ผีด้วยนะครับทีนี้ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็ดผีนะฮะเพราะว่าเขาดำน้ำไปหากินอาหารใต้น้ำซึ่งก็เป็นพวกตัวอ่อนของแมลงหลายชนิดเลยนะครับที่อยู่ใต้น้ำเวลาเขาดำเราเห็นเขาด้วยแล้วก็แป๊บเดียวก็ลุบหลบหายไปเลย เอ๊ะหายไปไหนนะฮะไปโผล่อีกทีนู่นนะฮะบางทีเราก็เล่นกับเดากันกับเพื่อนเพื่อนว่า เองว่ามันจะโผล่ตรงไหนอะไรนะครับนี่เป็นความที่เหมือนกับมันล่องหนได้มันหายตัวได้หรือถ้ามันมีอันตรายเนี่ยมันก็จะดำหายไปเลยก็เป็นการหายหายตัวนะครับก็เลยเรียกว่าเป็ดผีนั่นเองนะ ข้างหน้านี่คือรังของเป็ดผีเนี่ยนะครับมันก็จะเอาพวกเศษวัสดุในน้ำเนี่ยนะครับมากอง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 กันทับถมกันให้เป็นเนินขึ้นมาครับแล้วก็นั่งแปะอยู่ข้างบนนะครับ วางไข่อยู่ข้างบนก็เป็นรังง่ายๆนะครับแต่ว่าก็ รอบๆนี่คือศัตรูอื่นๆเนี่ยคงเข้าไม่ได้เพราะมีน้ำล้อมรอบหมดเลยนะครับด้วยความที่เขาทำรังอยู่กลางแจ้งแบบนี้ครับแล้วก็ไข่เขาก็สีขาวด้วยนะครับมันก็พอจะมองเห็นชัดอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเขาคิดว่าศัตรูมาใกล้ๆสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือรีบหาวัสดุเศษพืชน้ำทั้งหลายเนี่ยมาปิดกลบมาเลยนะครับแบบแอบแอบแอบไม่ให้ใครเห็นนะเหมือนกับผ้าห่มมาคลุมไว้นะครับแล้วก็ตัวเขาเองก็ดำน้ำหายไปนะนี่ก็เป็นการวิธีที่การหลบหลบภัยของเขานะครับ โอ้เมื่อกี้สนุกมากครับได้ลงไปใต้น้ำนะครับเป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาดำน้ำในบึงอย่างนี้นะครับบึงบัวแบบนี้ จริงๆสภาพที่ลงไปเนี่ยมันบอกได้เลยครับว่าผมว่ามันเหมือนเหมือนผมกำลังบินโดรนแล้วก็เข้าไปในป่านะฮะก็คือเราบินอยู่เหนือด้านบนเรือนยอดครับแล้วค่อยๆลงต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นว่าโครงสร้างของป่าใต้น้ำอันนี้นะครับมันก็มีความคล้ายคลึงกับป่าบนบกเหมือนกันนะครับอย่างอย่างตอนที่ผมว่ายน้ำอยู่ตรงใกล้ๆผิวน้ำครับตรงนั้นเนี่ยแสงสว่างเยอะครับ แล้วก็น้ำก็อุ่นสบายดีครับแต่ตอนที่ผมพยายามลงต่ำลงไปโดยการสาวสายบัวเนี่ยนะฮะลงไปลึกๆขึ้นไปเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยดูมืดทึบแล้วก็ เย็นขึ้นมาอย่างชัดเจนครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างทางด้านกายภาพอยู่พอสมควรก็ถึงเห็นว่ามันมีมีห้องนะฮะมีห้องชั้นบนชั้นล่างนะครับดาดฟ้าอะไรคล้ายๆกับป่าบนบกเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้านี้เราจะเห็นว่าตอนที่มาถึงเนี่ยโอ้โหทุ่งดอกบัวนี่คือบานสะพรั่งสีชมพูไปหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้นี่เป็นไงฮะหุบแล้วครับนี่มันเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วครับ บัวสายนี่เขาจะบานสักประมาณสองทุ่มครับบานทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็มาถึงเช้าจนทั้งประมาณสักเก้าโมง เก้าโมงครึ่งอะไรเงี้ยนะครับพอแดดแรงๆเนี่ยเขาก็จะหุบนะครับเพราะว่าเขาเป็นพวกกลัวแดดครับ คล้ายๆกับสาวๆสมัยนี้หรือเปล่านะฮะก็คือเขาไม่อยากให้ ยู วี นะฮะมาทำลายเกสรของเขาครับเพราะนั้นเวลาแดดแรงเกินไปก็จะหุบครับ บัวที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือบัวสายนะครับบัวที่คุ้นๆอยู่หลักๆก็จะมีบัวสายกับบัวหลวงนะครับ พืชน้ำเนี่ยนะครับแน่นอนครับเขา happy มากคือเขามีน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็แร่ธาตุก็เยอะแยะครับแต่ปัญหาที่เขามีก็เรื่องสำคัญเลยครับก็คือ รากของเขานะครับจะต้องอยู่ในดินซึ่งไม่มีอากาศเลยครับแล้วก็ถ้ามีอากาศเลยเซลล์ที่อยู่ข้างล่างนี่ก็คงอาจจะลำบากมากครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้อากาศเนี่ยลงไปถึงส่วนล่างของเขาได้นะครับนั้นถ้าเราดูดูนะครับสายบัวที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับจริงๆมันก็คือสายสมอที่มันดึงรั้งไว้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีความเหนียวอยู่มากแล้วก็นี้ถ้าเราหักดูนะครับโทษทีนะครับขออนุญาต เราจะเห็นเลยนะครับว่าข้างในนี่นะครับเห็นไหมครับมีโพรงอย่างชัดเจนนะฮะเป็นท่ออากาศนะครับทำให้อากาศเนี่ยลงไปได้ลึกถึงข้างล่างแล้วก็แน่นอนครับประโยชน์ของการที่มี ลำต้นมีรูและมีอากาศข้างในนะครับอันที่หนึ่งก็คืออากาศสามารถลงไปข้างล่างได้นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการเป็นทุ่นนะครับเป็น buoyancy เป็นทุ่นนะครับทำให้มันลอยลอยได้ ในช่วงที่เขาต้องการ กระจายพันธุ์นะครับบัวก็มีความจำเป็นครับที่ต้องชูเอาดอกมันเนี่ยโผล่ขึ้นมาผิวน้ำเพราะว่าการกระจายพันธุ์ใต้น้ำผสมพันธุ์ ใต้น้ำเนี่ยมันทำได้ยากครับต้องการพ่อสื่อแม่สื่อก็คือแมลงที่เป็นเป็นผึ้งหรือว่าเป็นแมลงปีกแข็งนะครับ ถ้าเราเปิดข้างในเราก็จะเห็นนะครับจะมีเกสรตัวผู้อยู่รายล้อมแล้วก็เกสรตัวเมียอยู่ตรงกลางนะครับซึ่ง ดอกตัวผู้และดอกตัวเมียนั้นเนี่ยหรือเกสรตัวผู้ตัวเมียนั้นเนี่ยจะสุกไม่พร้อมกันครับเพื่อป้องกันการผสมพันธุ์ภายในดอกครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้มีความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้นนะครับคือการผสมพันธุ์จะต้องเกิดขึ้นข้ามดอกเท่านั้น เมื่อกี้ที่ลงไปใต้น้ำนะครับแล้ว ลองมองย้อนขึ้นไปเหมือนเราอยู่ในป่ามองเรือนยอดเราจะเห็นเลยนะครับว่าใบบัวนะฮะปิดทึบเลยนะครับเรียกว่าแทบจะ ไม่มีแสงสามารถจะลอดลงมาได้เลยพืชน้ำก็ต้องแข่งกันนะฮะขึ้นมาอยู่ที่ผิวน้ำนะครับในการจับจองพื้นที่ที่ได้รับแดดเต็มที่ครับแต่ว่าเจ้าบัวสายนี่มันค่อนข้างจะร้ายกาจมากนะครับเพราะว่า จะเห็นลักษณะของเขาได้ไหมฮะใบของเขาเนี่ยเวลาเติบโตขึ้นมามันก็จะพยายามแผ่นะครับไปทุกๆทิศทางเลยนะครับตัวขอบใบเราจะเห็นว่ามีเหมือนคล้ายๆเป็นหนามๆด้วยนะครับคล้ายๆกับว่ามันไปยันเขาครับกด เบียดเขานะครับไม่แบ่งพื้นที่ใครเลยเอาว่าเป็นเฉพาะพวกบัวสายเท่านั้นแหละครับขึ้นมานะครับยึดครองพื้นที่เป็นการทำสงครามนะครับแย่งชิงนะครับพื้นที่รับแสงกับพืชชนิดอื่นนะฮะแล้วก็ อันนี้เห็นว่าเป็นสงครามที่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชัยชนะเป็นของบัวสายชัดเจนครับ ตรงนี้เราเข้ามาในเวิ้งน้ำตรงนี้ครับเพราะผมมาตามหาบัวชนิดหนึ่งครับก็คือบัวหลวงนะครับข้างนอกที่เราเห็นสีแดง สวยนะฮะตรงนั้นก็เป็นบัวสายนะครับบัวหลวงเนี่ยจะเห็นว่ามีลักษณะใบที่ไม่เหมือนบัวสายนะครับคือมีใบสองลักษณะครับใบที่แผ่แบนราบอยู่บนผิวน้ำนะครับก็มีแบบหนึ่งนะฮะคล้ายๆกันแต่ว่าก็จะมีใบที่ชูนะครับเลยเรือนยอดขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการสังเคราะห์แสงให้มากที่สุดครับข้างล่างมีแล้วชั้นหนึ่งก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งสำหรับรับแดดได้เต็มที่ครับ ผลิตพลังงานนะครับสังเคราะห์แสงได้เต็มที่ เจ้า ลักษณะเด่นมากนะครับของบัวหลวงก็คือผิวใบที่มีความพิเศษมากในการที่จะ กันน้ำนะครับอย่างดีแล้วก็ทำความสะอาดตัวเองตลอดเพราะเราเห็นว่าถ้าเราเอาน้ำใส่เข้าไปในบนใบบัวเนี่ยนะครับน้ำนี่ก็จะกลิ้งอยู่บนใบบัวนะครับใบบัวนี้ไม่เปียกเลยนะครับไม่เปื่อยไม่เปียกนะครับและขณะที่ หยดน้ำเนี่ยกลิ้งอยู่บนใบบัวนี่ก็ทำความสะอาดไปด้วยแล้วจะเห็นว่าผิวผิวผิวของบัวนี่สะอาดมากเลยครับไม่มีฝุ่นแบคทีเรียต่างๆเกาะเลยนะคนก็จะนิยมอันนี้ใช้ไปห่ออาหารต่างๆได้อย่างดีนะฮะแล้วบัวหลวงเนี่ยครับก้านชูใบของมันไม่ได้เป็นสายยาวๆแบบบัวสายนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่มีใครนิยมกินนะครับมันก็จะแข็งแล้วก็มีหนามด้วยนะครับก็ป้องกันไม่ให้พวกสัตว์น้ำมากัดกินโดยง่ายนะฮะเต่าเต่าอะไรเงี้ยจะมางับก็โดนหนามตัวนี้นะครับป้องกันนะฮะเขาก็มีมี ไม่ไม่มีใครนิยมกินนะฮะอย่าว่าแต่คนเลยเต่าก็ไม่ค่อยชอบกินนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นเป็นฝักบัวก็คือเป็นดอกบัวที่รับการผสมแล้วนะครับก็จะเป็นผลของมันนะครับแล้วก็มีเมล็ดนะฮะทีนี้ มันชีวิตมันอยู่อยู่ในน้ำครับเราจะเห็นว่าตอนที่เขา ตอนที่เขาผสมใหม่ๆนะครับก็จะยังอยู่ในใน ในรูปทรงแบบนี้นะครับแต่พอมันแก่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าพอมันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลสิ่งที่เกิดขึ้นกับฝักบัวก็คือว่ามันจะ ค่อยๆโน้มตัวลงนะครับค่อยๆโน้มตัวลงนะครับแล้วก็ฝักก็จะหลวมมากขึ้นหมายความว่าเมล็ดเนี่ยก็จะคลอกแคลกคลอกแคลกได้เราเคยเล่นใช่ไหมฮะเขย่าแล้วมันคลอกแคลกคลอกแคลกได้ มันมันจะโน้มตัวลงแล้วก็ยุบตัวลงครับหันทิศลงไปที่ พื้นโคลนครับแล้วก็เมล็ดก็หล่นลงไป นะครับส่วนเมล็ดเองก็มี มีเปลือกหุ้มค่อนข้างจะหนานะครับก็ทำให้ไม่ถูกน้ำทำให้เปื่อยเสียไปซะก่อนนะครับก่อนที่มันจะงอกนี่ก็คือเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากนะครับของ พืชน้ำอย่างบัวนะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยต้องบอกเลยนะครับเป็นระบบนิเวศที่มี ประโยชน์มากมายจริงๆครับ อันที่หนึ่งนะครับมันเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับเป็นฟองน้ำครับคอยดูดซับน้ำเวลาที่ฝนตกลงมานะครับมันก็จะเก็บน้ำได้อย่างมากมายมหาศาลครับในหน้าแล้งมันก็จะค่อยๆ คลายน้ำออกมานะครับปล่อยน้ำออกมาเจือจุนให้กับผู้คนที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่รอบนอกครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ชุ่มน้ำจึงมีความสำคัญมากครับในการป้องกันอุทกภัยครับ และนอกจากนั้นครับด้วยความที่มันเหมือนฟองน้ำเนี่ยนะครับพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จะเป็นเหมือนโรงบำบัดน้ำเสียด้วยครับบางครั้งเรามีสารพิษนะครับมาจากการเกษตรนะครับหรือว่าพวกปุ๋ยเคมีบางอย่างที่มันเยอะเกินไปนะครับอย่างเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสต่างๆเนี่ยจะทำให้เกิดการเสียสมดุลครับบางทีเราจะเคยเห็นนะฮะแหล่งน้ำเน่ามีสาหร่ายเขียวขึ้นปิดเลยนะฮะและบางชนิดก็เป็นพิษกับเราด้วยนะครับพื้นที่ชุ่มน้ำที่สมบูรณ์มีสุขภาพดีครับก็สามารถที่จะเก็บเอาแร่ไนโตรเจนหรือฟอสฟอรัสเนี่ยกลับไปใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ทำให้มันล้นออกมาหรือแม้แต่โลหะหนักครับที่เกิดขึ้นไหลเทลงมาต่างๆนะครับพวกนี้ก็เหมือน เป็นเหมือนที่กรองนะครับที่ป้องกันไม่ให้ออกไปสู่บริเวณอื่นนะครับนี่ก็เป็นหน้าที่ถ้าเปรียบกับร่างกายมนุษย์เรานะครับมันเหมือนตับครับที่คอยกรองคอยเก็บสารพิษสารของเสียทั้งหลายนะครับ แต่ที่ใกล้ตัวที่สุดครับผมคิดว่ามันคือแหล่ง ปัจจัยสี่เลยนะครับก็คือแหล่งอาหารที่สำคัญมากๆนั่นเองนะฮะทุกๆเช้าเราจะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยก็จะออกเรือครับออกไปเก็บเกี่ยวไปออกเรียกว่าไปช้อปปิ้งแล้วกันนะฮะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับอันนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างดีมาก สักครู่หนึ่งผมอยากจะออกไปจ่ายตลาดเหมือนกันครับดูว่าจะมีอะไรก็เข้ามากินบ้างนะครับ พื้นที่ชุ่มน้ำแต่ละที่ก็จะขายสินค้าที่ไม่เหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะออกไปดูกันนะครับ โอ้ผักบุ้งเยอะมากเลย
ผักบุ้งก็จะมีอันมียอดแดงยอดขาวก็เอาไปกินตำส้มแน่
นี่ ครับมันแข็งมาก
อันนี้เป็น
อ๋อผักกระเฉด
ผักกระเฉดน้ำจ้ะ
นั่นละโอ้ผักกระเฉดนี่ครับดูสิครับมันมันมีทุ่นลอยน้ำของมันเนาะเออ
ค่ะมันก็สิอยู่มันบ่ค่อยนั่น
ชอบผักกระเฉดเนี่ยชอบ
ค่ะผักตบดอกผักตบชวาจ้ะ
นะผักตบ กินตัวดอก
จ้ะกินตัวดอกมัน
เออผักตบก็กินได้
จ้ะ จ้ะ
เรียกว่าไม่ต้องซื้อผักกินเลยอยู่แถวนี้เนาะ
บ่ต้องค่ะ
โอ้บัวหลวงมีน้อยน้อยอยู่นิดเดียว
เอ่อ
มันแล้วแต่บางปีหรือว่าไงจ๊ะ
บัวหลวง เป็นเป็นบางปีจ้ะบางปีนี่ก็พืบแต่ก่อนโซนด้านนี้จะเป็นบัวหลวงเบิด
อืม อ่า
พอไปไปมามามันก็ ธรรมชาติมันก็ปรับเปลี่ยนของมันเอง
บัวหลวงนี่ก้านอย่างนี้เขาก็ไม่ไม่นิยมกินใช่ไหมเพราะมันแข็งเนาะ
ไม่กิน มันมันมันกินบ่ได้ค่ะ
แข็งมาก อืมแข็งมาก
อันนี้ก็จะเป็นหมาก
มันเป็นก้านที่ชูขึ้นมาจากน้ำเพราะฉะนั้นมันต้องแข็งแรงเนาะมันก็เลยไม่กิน
อ่า อันนี้
อ๋อฝักนี่แน่นอนชอบมาก
ฝักอ่อนกินได้
ชอบมากๆอันนี้ของโปรด
จริงๆผักมันมีหลายอย่างค่ะ แม้ว่ามันก็มันก็สิอยู่กระจายกันไปมี
และตามตามฤดูกาลด้วยไหมบาง
ตามตามฤดูกาลน้ำค่ะน้ำมันมาเราก็ได้กินอีกพักนึงน้ำลดเราก็ได้กินอีกพักนึง
อืม เรียกว่า ทั้งปีนี้ไม่ขาดเลยเนาะ
บ่ขาดจ้ะ
โหนี่เป็นพืชน้ำโดยโดยโดยแท้เลยใช่ไหม
จ้ะ
ต้องอยู่เข้าไปในลึกๆไม่เคยเห็นเลยนะครับผักชีลาวเอ้ยไม่ใช่ผักชี
<laughs> ผักชีนา
ผักชีน้ำ
จ้ะ
นะฮะดอกนี่บอบบางเหมือนลูกไม้เลยดูสิครับ กินได้เลยนะ
กินได้ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ <laughs> ค่ะ
นางเอกจริงๆอืมรสชาติดีมาก
ค่ะ
ผมคิดว่า พืชผักที่อยู่พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยครับมัน กินได้ง่ายมากเพราะว่าเราเห็นว่าเนื่องจากลำต้นของมันเนี่ยไม่ต้องมีโครงสร้างที่หรือว่าเนื้อเยื่อที่แข็งแกร่งอะไรมากนะครับมันลอยน้ำอยู่แล้วมันต่างๆอาจจะมีความยืดหยุ่นเหนียวบ้างบ้างนะฮะบางอย่างแต่ว่าถ้าเอาเป็นยอดนี่ก็จะ กรอบนะฮะยังดีความกรอบเนี่ยก็เกิดเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันมีโพรงอากาศเยอะครับมันก็เลยกินแล้วมันอร่อยเป็นพิเศษ อยู่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าพึ่ง เรียกว่า ข้าวยากหมากแพงยังไงก็ยังพอพออยู่ไหวนะพี่เนาะ
จ้ะอยู่อยู่นี่บ่อดตายจ้ะ
คือมันก็ยัง อืม
บ่ถ้าแต่ว่าก็บ่รวยแต่ว่าก็บ่อดตายขอให้อ่าขยันจักหน่อย
อืม อืม อืมแล้วก็ขอขอให้ธรรม
อ่าขยันทำมาหากิน
รักษาธรรมชาติให้มันยังสมบูรณ์อยู่เนาะ
จ้าถ้ามันยังเป็นจั่งซี้ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องบ้านเฮาได้อยู่
อืม ครับเพิ่งขึ้นจากน้ำเปียกเลยครับฝนก็ตกพอดี เนี่ยครับมันเป็นเรื่องเอ่อคือผมชอบมากครับที่มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติฝนตกก็ก็เปียกนะครับคือเราจะเห็นว่าธรรมชาติมันมีวัฏจักรนะครับมันมีช่วงเวลาจังหวะเวลาของมันนะครับ แล้วก็เมื่อระบบนิเวศชุ่มน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ครับก็จะนำประโยชน์มากับ สรรพสิ่งมากมายนะฮะผู้คนชุมชนต่างๆการดูแลรักษาระบบนิเวศชุ่มน้ำเอาไว้นะครับให้อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้กับทุกๆฝ่ายนะครับรวมทั้งสรรพชีวิตทั้งหมดนี้ประโยชน์อันนี้ก็คือนิเวศบริการที่ให้กับทุกๆชีวิตครับ แต่ถึงที่สุดแล้วผมคิดว่าเราคงต้องมองว่าสถานที่แห่งนี้มันคือบ้านของสรรพสิ่งครับสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายครั้งเราอาจจะไม่ได้เหลียวแลมัน พวกมันจริงๆแล้วก็มีสิทธิ์อยู่ในโลกนี้ไม่ได้แตกต่างกับพวกเราครับ